สี่เหรียญค่ะ เขา ยังถือยังยึดมั่นในความรักครั้งนี้นะ ยังดื้อดึงยังไม่ไปไหนนะ ยังจะอยู่ตรงนี้จะรอคุณเนี่ย พลังงานก็คือตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้คิดจะรักไม่ได้คิดจะชอบ แต่เขาเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาให้ความรักอย่างมากมาย เป็นคนเจ้าอารมณ์มุทะลุดุเดือด เป็นไบโพล่าด้วยใช้อารมณ์ นางมีเงินมีทองไงนางมีฐานะถือเหรียญ เอาเหรียญไว้บนหัว เอาถือเหรียญไว้ที่มือแล้วก็เหยียบไว้ที่สองเท้าด้วยนะบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีความหวังมีความรอคอยในใจลึกๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานตัวคุณอะหวังไว้ว่าให้เขาเนี่ยคนที่คุณเลิกไป คนที่คุณบล็อกไป คนที่คุณเสียใจ คนที่เขาเงียบหายไปก็ดี คุณยังแอบรอคอยเขาอยู่ลึกๆนะ เขาก็นั่งรอคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ยอมไปไหนนะ เขาหึงหวงค่ะ เขาหึงหวง เขาหวาดระแวง เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนแน่ๆ และเขาก็ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำเงินด้วยนะ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมั่งคั่งร่ำรวยให้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะยื้อคุณไว้ เขาคิดว่าในใจลึกๆอ่ะ แอบคิดว่า คุณอ่ะอยู่กับเขาเพื่อเงินหรือเปล่า หรือเขาน้อยใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณหรือเปล่า ยังยึดมั่นถือมั่นในความรักครั้งนี้ไม่ยอมไปไหนหวาดระแวง นะหวาดระแวง แล้วก็ ยึดติด เป็นคนที่ยึดติด เป็นคนที่ตอนนี้นะ ตอนนี้เขาต้องการที่จะสร้าง ตัวตน ต้องการที่จะสร้างตัวเอง สร้างฐานะเก็บออมนะคะ อาจจะมีการแบบว่า เอาเงินมาหมุนนะคะ ในการลงทุน แล้วก็เขายังคิดเป็นช่วงเวลาของการใช้ความคิดตรึกตรองค่ะ แต่เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหน เขาหึงค่ะ หึงคุณแล้วก็หวงคุณเป็นอย่างมาก ทั้งหึงทั้งหวงเลยนะ หึงหวงแล้วก็หวาดระแวงด้วยนะคะ